นี่ครับ จะอยู่ระหว่างนี้ นะครับเนาะเวลาเขา ง้าง ปึ๊บสปริงตัวนี้จะดัน ครับ สวัสดีครับสวัสดี พี่สายล่าสมาชิกทุกท่านนะครับเนาะ ที่ชื่นชอบในแรงลม pcp นะครับเนาะ หรือว่าปืนอารมณ์ pcp เฮานะครับผม กลับมานี่ กลับมาพอกับช่องลูกอีสานคือเก่าครับผมเกี่ยวกับ pcp นะครับเนาะมื้อนี้มาแนะนำ กล่องไก่ ทำเองแบบบ้านๆนะครับเนาะกล่องไก pcp นะครับเนาะ นี่ครับเป็นไก่ไก่ตกนะครับเขาเรียกไก่ตก จะเป็นไก่กลับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาอยู่ข้างหลังนะครับผมผมจะทำเป็นส่ง เอ็ม ซี เอ็ม ซี ครับผมผมก็ได้ นี่ครับแกนโชค แกนโชคจะเป็นแกนโชครถ เค อาร์ นะครับนะมันจะมันจะใหญ่กว่าแกนโชคของโนวาที่นานะครับ จะ ประมาณสามสิบ สาม สามสิบเท่าไหร่สามสิบสองหรอครับสามสิบสองมิลนี่ครับผม มีแกนโชครถ เค อาร์ นะครับเนาะผมจะมาทำ เป็นส่ง เอ็ม ซี นะครับเนาะวันนี้ผมก็ว่าแนะนำ การทำไก่กองไก่นะครับเนาะกองไก่ของ เอ็ม ซี ครับผมกะว่าท่านได้แล้วเสียสมบูรณ์หรอครับผมก็ยังไงอยู่ ยังไงอยู่ผมก็ว่าท่านได้เลาอยู่กะว่าท่านได้ลบคม ก็ปาดมาปาดมาก็มาลงคลิปให้พี่น้องรับชมนะครับมาตัดตกแต่ง สำหรับเฮาว่าง ใส่หยังเจาะดูเจาะหยังเดี๋ยวเสียสมบูรณ์เดี๋ยวผมก็จะไปเลาครับผม ไปเลาให้มันหน่อยลง ไปเลาให้มันหน่อยลงครับนี่มันก็ยังไงโหด นี่ครับผมก็จะเลาออกมาประมาณ นี่นะครับ นี่นะครับตัวนี้ผมก็จะตัดออกเลย ยังยาวหัวนะครับเนาะ กะสิมาทำกล่องไก่ คอนกระแทก อ่า เอ็ม ซี นะครับเนาะเพราะว่าตัวเก่าผมไปแล้วครับผมแบ่งให้อายเขาเจ้าไว้ใส่นะครับผมก็จะมาเฮ็ดตัวใหม่แบบนี้ จะเป็น ตัวใหม่นี่จะเป็นแกนโชครถมอไซค์นะครับเนาะ ตัวเก่าผมจะเอาเป็นทอเล็กเปล่าทางลมนะครับ อืมก็ยัง คอยมาติดตามนะครับเนาะว่าจะสำเร็จหรือบ่ <laughs> ก็ต้องเริ่มหาอุปกรณ์ใหม่นะครับเนาะซ้ำ สิเฮ็ดแล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับเนาะก็ต้องหาอุปกรณ์ ใหม่ นี่ครับ แต่ยังแข็งอยู่ผมใส่สปริงแข็งผมได้สปริงมาจากกันนะ อ่า ขวดน้ำยารีดผ้านะครับฉีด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 นะครับสปริง <laughs> นี่ครับสปริงทั้งไตนี่ เห็นไหมครับ นะครับเนาะอ่าเราผมสิมาถอดให้เบิ่งครับผมว่าขั้นตอนการทำผมเฮ็ดจังไดเนาะครับเนาะผมก็ได้กล่องไกสแตนเลส กล่องสแตนเลสกล่องตัวเก่าผมล่ะผมได้มาผมที่ผม เฮ็ดกล่องถ่ายใหม่ไปแล้วเรียบร้อยมันก็เหลือบาดนี้ผมก็ว่าเฮ็ดตัวนี้ต่อเนาะครับเนาะ แล้วก็ตัวนี้ ผมจะมาเฮ็ดด้ามจับกีบมือเนาะครับเนาะจะมาเชื่อม ผมจะตัด ตัดเลยเชื่อม ครับกีบมือใส่แบบนี้นะครับเนาะ เป็น M สี่ ครับผม M สี่ บ้านๆยังคอยติดตามครับยามแล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับคอยเฮ็ดไปทีละขั้นไป แล้วก็ มาผมจะถอดออกให้เบิ่งครับผมว่าวิธีการทำงาน กล่องไกตัวนี้มันจะเฮ็ดแบบใดนะครับเนาะ นี่ครับ ทำงานไกก็จะลดลงเดือยจะลดลงนะครับ นะครับ ยัง บ่ทันได้ไปตัดเนาะตัดหยังอยู่ผมจะเฮ็ดใหม่อยู่ครับนี่จะไปเหลาอีกอยู่ยังไงอยู่ แล้วตัดนี่เนาะครับเนาะ กะเบิ่งผมจะถอดให้เบิ่งครับผมเว้าหลายก็ได้ <laughs> ก็เฮ็ดง่ายๆครับแบบคือเก่าแบบบ้านๆหาเฮ็ดได้ใครมีเครื่องไม้เครื่องมือก็สามารถนำเอาไปเฮ็ดไปใส่ได้ครับผมเฮ็ด เฮ็ดเองเฮ็ดอันนี้เจ้าของได้ สำหรับ อ่าของค้อนกระแทกผมก็สิตัดเอาแกนโชคนี่ครับผม ตัดเอาจังซับนี่ เป็นของค้อนกระแทกเนาะครับเนาะ อ่ะขออนุญาตถอดจากข้าวครับผม นี่ครับ จะเป็นสลักตัวแรก นี่ครับ เอ่อเดือยที่แหลมๆขึ้นมานี่เอาไว้ก่อค้อนกระแทกเนาะครับเนาะ แล้วก็ ที่ผมเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดตรงนี้มาครับผม เอาไว้ใส่สปริงไว้ดันสปริงนะครับไปค้ำสปริง ค้ำสปริงเวลาอันนี้ มันสิดันขึ้นดันขึ้นนะครับ ถ้าถ้าบางท่านเขาเป็นจอเอาน็อตใส่เลยก็ได้แต่ว่าของผมนี่ได้ปาดเนี่ยผมก็จะเอาเป็นแบบนี้ครับผม นี่ครับชิ้นแรกนะครับเนาะชิ้นแรกมาเบิ่งชิ้นที่สองกันครับ ชิ้นที่สองก็จะเป็นขาไก่ ขาไก่ แบบง่ายๆครับที่ไอ้ตัว ท้ายไม้ของผมนั่นจะเป็นไก่กระเดื่อง ไก่กระเดื่อง แล้วเดือยมันจะอยู่ข้างหน้านะครับตัวท้ายใหม่แต่ว่าตัว M C นี่ เดือยมันจะอยู่ข้างหลังครับเป็นเขาเรียกว่าไก่ตก ผมกับวงหูกัน ก็ลองเอาไปเฮ็ดใส่บ้างครับสำหรับ หลายท่านที่กำลังศึกษานะครับที่อยาก จะลองทำเองครับผมที่เฮาบ่มีทุน เฮาบ่มีงบนะครับแบบจะไปซื้อของดีๆเข้ามาเฮาก็ เฮามาเฮ็ดใส่เอากับใส่ได้คือกันครับผม ว่าแต่ เครื่องไม้เครื่องมือเขามีครบเนาะครับเนาะ ผมก็มีบ่ครบหรอกครับผมก็ ยืมนั่นยืมนี่เนี่ยเพิ่นมา <laughs> จังว่าบ่ค่อยได้นี่ ก็ปกติ เรื่อง pcp เนาะครับเนาะผมจะเฮ็ดอยู่ช่องไอ้ยุทธ Channel เด้อครับเด้อ ภาษาไทยคำว่ายุทธภาษาไทยแล้วก็ Channel ภาษาอังกฤษเนาะครับเนาะเรื่อง pcp แต่ว่ามื้อนี้ จะเอามาลง มาฝากพี่น้องช่องลูกอีสานคนไทบ้านเนาะครับเนาะนี่ครับผม กล่องไก่ กล่องไก่สเตนเลสนี่ครับผมจะพา ผมจะ ใบปาดนะครับลูกหมูใบปาดหินเจียใบปาดนะครับ ตัดนี่พามานี่ครับผมพามานี่แล้วก็ ตัวนี้ พามาคือกัน พามาได้พอประมาณความหนาของเหล็กเขานี่นะครับ อืม นี่ครับ ได้พอประมาณความหนาของเหล็กเขา ย้ำนะครับพี่น้องครับอันจะพาต้องเอาใบ ใบ ใบที่กำลังจะเบิดนะครับใบตัดนั้นที่กำลังที่มันกำลังจะเบิดนะครับ มันจะพาได้วงหน่อยความยาวหน่อย หน่อยครับถ้าใบถ้าใบใหญ่ๆมันจะพาได้พี่ครับ มันจะบ่ได้เคลื่อนว่าจังไดได้ ความกว้างความยาวนะครับเนาะมันจะหน่อยนะครับ ถ้าเอาใบไก่จะเบิดถ้าใบเต็มๆเลยมันจะพี่มันจะพาได้พี่ครับมันจะเซาะ บ่ได้แคบๆแบบนี้นะครับเนาะ นี่ครับข้างล่างคือกันเทียบแบบเดียวกันครับผมนอตัวนี้ผมเอาไปค้ำสปริงครับผม ไว้ค้ำสปริงข้างหลัง นี่ครับ สปริงที่มัน จะค้ำกับเดือยตัวนี้นะครับ จะประมาณนี้ นี่ครับสปริงก็อยู่จะอยู่จากหัวเออ หางน็อตตัวนี้กับเดือยตัวนี้เนาะครับเนาะเวลาเขา เขากดไก่มันจะกระเดื่องดันดันเดือยกระเดื่องขึ้นครับ นะครับเนาะ อ้าวน่าจะเข้าใจครับผม แล้วก็ตัวนี้คือกันครับเป็นแผ่นเหล็ก สองอันนี้เป็นแผ่นเหล็ก เป็นแผ่นเหล็กครับผมก็มาตัด ตัดเจียวตัดเป็นรูปทรงนี่ครับผม ตัดเป็นรูปทรงอย่างนี้พวกกะเทียบท่านแล้วครับผมยังไม่ทันได้เลาอยู่ ยังเป็นคมเป็นคมเป็นคมครับผมผมตัดแล้วผมก็มาให้พี่น้องรับชมก่อนเลยครับ ยังเป็นคมอยู่ กะยังไงหัวเดี๋ยวผมจะไปปาดไปเจียม้วนนี่ออกน้อยนึงครับผม ความหนานี่จะประมาณห้ามิลบ่ประมาณหาหาหกหาหกมิลล่ะครับผม ความหนาแล้วครับเนาะ นี่ครับ มันจะอยู่ในรูปทรงประมาณแบบนี้ ไก่กระเดื่องไก่ตกเขาเอิ้น มันจะค้ำกันอยู่แบบนี้ เวลาเข้างางไก่ มันจะดัน นี่ครับ เวลาเข้างางไก่เนาะครับเนาะ โอ้ยขออภัยครับ ขาตำขากล่อง นี่ครับจะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลอง เอาใส่แบบข้างนอกให้เบิ้ง ประกอบแบบนี้สินะครับ ประกอบข้างนอกให้เบิ้งเนาะครับเนาะหลายท่านอาจเรื่องเทื่อหลายท่านมันจะบ่เข้าใจเนาะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้ มันสิ เอาบ่ลงอีก ขีดจางว่าจังซี่ ก็สิตัดภาพไปเป็นบางส่วนนะครับเด้อเพราะว่าคลิปมันอาจจะยาวไปเนี่ยผมก็ โอ้ยแบบจังซี่มันบ่อยากลงครับพี่น้อง อ่านี่ครับ อ้าว นี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้ ไก่นะครับเนาะ เวลาเข้างานไก่ ก็จะกลับมาอย่างนี้ สปริง สปริงตัวนี้ สปริงตัวนี้มันจะอยู่ระหว่างนี่ครับ นี่ครับ จะอยู่ระหว่างนี้ นะครับเนาะเวลาเข้า งาน ปึ๊บสปริงตัวนี้จะดัน ครับ เข้าใจป่ะครับ <laughs> น่าจะเข้าใจนะครับเนาะ สปริงอะไรมาจากกันนั้น น้ำยาสีดรีดขวดน้ำยาสีดรีดผ้านะครับมันยาวผมก็ตัดออกมาครึ่งหนึ่งครับ นี่สำหรับการทำงานของมันนะครับเนาะก็จะเฮ็ดแบบนี้ ครับ ก็เห็นง่ายๆสำหรับผู้ใดสงสัย ตรงไหนขั้นตอนในการทำตัวกองไก่นี่เนาะครับเนาะก็ให้ พี่น้องทักคอมเมนต์เข้ามาถามได้ครับผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับเนาะแล้วก็ ผมจะ ขอย้ำนะครับเด้อผมบ่ได้ทำขายทำอิหยังหรอกครับผมก็เฮ็ดไว้ใส่คือกันครับเพราะว่า ผมก็ชื่นชอบในแนวแนวนี้คือกันเนาะครับเนาะสำหรับพี่ๆที่กำลังศึกษาเนาะครับที่จะเฮ็ด ว่าอยากได้อยากได้ว่าขายปล่อยจักบาทอิหยังจังใดผมบ่ได้เฮ็ดขายเนาะครับเนาะผมก็ ทำไว้ใส่ ไว้ใส่คือกันนะครับผมบ่ค่อยมีเวลาที่จะขายหรอกครับบ่มีอุปกรณ์ นำบอกง่ายๆครับผม นี่ครับผม ไก่กลับเขินโอ้ยไก่ตก นี่ครับ จะ บ่ได้พ้อกันโดนครับเกี่ยวกับ พี พี นะครับเนาะเพราะว่า โดนพี่ยูทำโทษไปว่า สอน วิธีผลิตประกอบอาวุธ เครื่องกระสุนว่าซั่น <laughs> ก็เลยว่าโดนโดนแบนไปก็เลยมาทำช่องใหม่เป็นช่องยุทธ Channel นะครับเด้อเขาไปติดตามรับชมครับ แต่ว่าตัวนี้ผมจะเอามาลงอยู่อีสานคนที่บ้านเนาะครับเนาะ ก็มันทักทายพี่น้อง ก็จะเฮ็ดเป็น เอ็ม ซี ครับผม คอยมาติดตามรับชมครับว่าเฮ็ดแล้วสำเร็จแล้วจะ เป็นรูปตารูปร่างแบบใดนี่ผมจะใส่ เสร็จแล้วตัวนี้ผมจะเอาติดนี่ เชื่อม เอาไปใส่คลิปมือนะครับพี่น้องครับ เออ คลิปมือ เชื่อมเป็นสีแล้วก็จะเชื่อม ใส่ จะเชื่อมใส่กับขอนกระแทกเลยนะครับ จังค่อยมาติดตามรับชมไปนำกันครับสำหรับ มื้อนี้ก็มาแนะนำวิธีทำอ่ากล่องไก่ กล่องไก่ตกนะครับเนาะของ เอ็ม ซี นะครับนะ ครับว่า ขั้นตอนการเฮ็ดเขาเฮ็ดแนวใดอ๋อใส่ขึ้นบ่ได้ <laughs> ขั้นตอนการเฮ็ดเขาเฮ็ดแนวใดครับผมกะ จังพอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมว่า จะพาเฮ็ด ก็คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับผมบ่ได้เฮ็ดจบทีเดียวนะครับผมก็ลูกอีสานผมก็บ่ค่อยว่างนะครับเนาะ กะติดตามคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ